พาคุณผู้ชมไปย้อนดูบรรยากาศเมื่อวานนี้ค่ะ ที่ทางด้านคุณถั่วแระเชิญยิ้ม และคณะตลกค่ะได้มาร่วมพิธีบวงสรวงที่วัดแจ้งในค่ะ ที่วัดแจ้งในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา บรรยากาศเมื่อวานนี้ค่ะ ที่ทางด้านคุณถั่วแระเชิญยิ้ม พร้อมด้วยคุณเชษฐ์เชิญยิ้มและคณะ ได้เดินทางมาร่วมพิธีบวงสรวงหลวงพ่อแจ้ง ในโบสถ์มหาอุดที่มีอายุมากกว่า 300 ปี สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ค่ะ คุณถั่วแระเชิญยิ้ม และทีมงาน KCTV ได้เดินทางไปบันทึกเทปรายการ มาอีกแกะถั่วแระเชิญยิ้ม ที่ออกอากาศทาง KCTV ค่ะ แล้วก็ได้มีการประชาสัมพันธ์การซ่อมบำรุงบูรณะวัดแจ้ง โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาต่อ หรือพระครูวรนายกสิทธาคมวิ พระมหาต่อธรรมนังสี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์รักษาการเจ้าอาวาสวัดแจ้งใน โดยได้ให้สัมภาษณ์ในรายการและมีการจุดธูปตัวเลข ซึ่งก่อนถ่ายทำรายการนั้น คุณถั่วแระได้ลั่นวาจาไว้ว่า ถ้าหากถูกรางวัลจะกลับมากราบสักการะและจัดพิธีบวงสรวง พร้อมกับจะนำคณะตลกมาเล่นโชว์ โดยในวันนั้นค่ะ คุณถั่วและได้มีการจุดธูปตัวเลขได้เลข 150 ซึ่งก็ปรากฏว่าตรงกับเลขท้าย 2 ตัวของงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อวานนี้คุณถั่วและจึงได้เดินทางมายังวัดแจ้งในในเวลาประมาณ 10:30 น.โดยได้มีการถวายเพลแด่พระภิกษุสงฆ์รวมกับญาติโยมที่เดินทางมาทำบุญ และได้ร่วมการประชาสัมพันธ์กิจกรรมงานวัด จากนั้นเวลา 12 นาฬิกาได้เริ่มพิธีบวงสรวงสักการะหลวงพ่อแจ้งภายในโบสถ์มหาอุด และได้ทำการเสี่ยงธูปตัวเลข เพื่อขอโชคขอลาภเป็นแนวทางให้กับผู้ที่เข้าร่วมในพิธีได้นำไปต่อบุญ และนำกลับมาบูรณะวัดแห่งนี้ต่อไป โดยวัดแจ้งในนั้นอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา อยู่ใกล้กันกับแยกเต็กฮะ ปัจจุบันวัดทรุดโทรมเป็นอย่างมากค่ะ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและผู้ที่มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญบูรณะวัด ซึ่งท่านสามารถบริจาคได้ตามกำลังศรัทธา ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อวัดแจ้งใน เลขบัญชี 470-074-9652 โดยการร่วมทำบุญในครั้งนี้ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ